สวัสดีครับ ถ้าใครเคยเรียนชั้นประถมในยุค เก้าสิบ คงจำห้องเรียนแบบนี้ได้ดี อาคารไม้หลังยาวชั้นเดียว หลังคาสังกะสี ลมพัดลอดช่องไม้กระดานเย็นๆ โต๊ะไม้นั่งกันเป็นคู่ๆ บางตัวขาโยกคลอน บางตัวมีชื่อใครบางคนสลักไว้ด้วยมีดเหลาดินสอ เติมสีด้วยมือปากกา หน้าห้องมีกระดานดำ ไม่ใช่จอ แอล ซี ดี กลิ่นชอล์กยังติดจมูก เสียงครูใช้ไม้บรรทัดตีขอบโต๊ะดังปัก เตือนให้เงียบ ข้างฝาแปะโปสเตอร์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พยัญชนะกถึงฮอ หรือบ้างก็เป็นแผนที่ประเทศไทยสีซีดๆ เพดานมีพัดลมหมุนช้าๆ บางตัวเสียงดังคลืดคลาดเหมือนจะหลุ เวลาแดดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง มันเหมือนเวลาในห้องเรียนหยุดนิ่ง เหมือนภาพจากความฝันในวัยเด็กที่ไม่เคยจางไปไหน แล้วคุณล่ะ เคยนั่งตรงไหนของห้องเรียนแบบนี้